อุ้ยกรอบอ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
มาสวัสดีครับวันนี้จะมาทำไส้กรอกแดงทอดกันนะครับ ต้องอย่างแรก เราจะมีวัตถุดิบเป็นไส้กรอก ไส้กรอกจัมโบ้ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกเหมือนกัน อันนี้จะใหญ่กว่าแค่นั้น นะครับ แล้วเราก็จะมี ผง ยัมมี่ ผงปรุงรสวาซาบิของชีสด้วยนะครับ ก็จะมีรสบาร์บีคิวด้วยนะแล้วมาเริ่มกันเลยครับ หั่นพลาสติกออกก่อน
ลองดูสองแบบ อันนี้เป็นหมูสามตัวกับอันนี้เป็นตา
มันมัน รูดออกใช่ไหม
ฟาร์ม ไส้กรอกจัมโบ้ตาฟาร์มนะคะ ใหญ่มาก เขาจะต้องทอดสองรอบใช่ไหม
ใช่
ทำไงต่อคะ ตะเกียบ
วางเลย เอาไหนก่อนนี่ อันนี้ก่อนก็ได้จัมโบ้ก่อน
สี่สิบห้าองศา อ่า เสร็จแล้วคว่ำไส้กรอกลง
ทำอีกด้านหนึ่ง
อืม คว่ำด้านนี้ลง โอเค อ่า ดูสิ
เฮ้ย ได้อยู่นะ
ทำแบบนี้ดิ
ได้อยู่ ได้อยู่
นี่เป็นเกลียวแล้วเห็นป่ะ เอาไหม
นี่
อ่า ลองสีแดงมั่ง
สีแดงจะหนืดกว่า สีชมพู
ดูสิเป็นเกลียวไหมคะ
เป็นอยู่นะ เป็นไหม
อืมเป็นนี่ไง
อือฮึ เฮ้ยนี่สวยที่สุดอะ
แล้วถ่ายรูป
สวยที่สุด
โอเค
ไปแล้ว
ใส่เลยลูก
โอ้ ใส่ไงเนี่ย มันไม่ได้อะ
อืม
ใส่ให้หน่อย
อืม อืม วางเบาๆเอาที่คีบคีบไม่ได้ลูกคีบลงไปเลยอ่ะ ใส่เร็วๆช่วยกันใส่
ใส่ด้วยนะ ช่วยหน่อย เบาได้เบา โอ๊ย อ๋อ อือหือ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ต้องใส่ไหมมา อันนั้น
ใส่ลงไป
ไฟแรงมาก ดู อันนี้ไฟแรงไฟเบา
อันนี้ไฟเบาค่ะ ทอดทั้งหมดสองรอบนะคะ
อันนี้ไฟเบานะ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  เพลงอินเดียบีไลฟ์นะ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  เราจะใส่ไส้กรอกแบบนี้นะครับ จะเอาขึ้นก่อน
นี่เราจะเอาไส้กรอกขึ้นก่อนนะคะ รอบแรก อันนี้คือการทอดรอบแรกนะ เขาจะไม่ได้แบบยังไม่กรอบนะคะ เนี่ยเอาขึ้นให้มาขึ้นมาขึ้นใช่ไหม
อือฮึ ไอ้คือใครไม่รู้นะ ตัวต่อคุณตัดต่อเลยไม่รู้จิตรกร
อืม โอ้ดูดิ
คนนี้คือจิตรกรช่างตัดผม บาร์เบอร์ ฮาโลวีนสปูกี้
เพราะเราต้องการให้มันแบบกรอบแบบมากๆใช่ไหมคะ
แบบทอดสามรอบเลยได้ไหมมันจะได้กรอบอะ
อืมสองพอไหม
ติดกัน โอเคไม่ติด
อันนี้เขาเริ่มแล้วนะ เขาเริ่มกรอบแล้วนะ
ต้องมันยังไม่สีแดงเท่าไหร่ โอ้ร้อน
เราลองสองแบบเนาะแบบที่แบบทอดรอบเดียวกับทอดสองรอบอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะทอดนานๆเลยนะคะ
เฮ้ยอันอันนั้นที่มาทำอ่ะ
เราใช้ไฟเบาๆอ่าหรือจะทอดไฟเบาๆนะคะแล้วก็ทอดนานๆ
จะขอดูอันอันข้างๆหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวอันนี้เราจะเป่าพัดลมก่อนนะคะให้เขาเย็นอ่ะน้องนายคอยทอดอันนี้นะเดี๋ยวมา
เราจะเอาไส้กรอกขึ้นแล้วนะครับ โอ้ยกรอบมากเลย โอ้ยกรอบอ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนอืม อืม อันนู้นจะไหม้แล้วเอามาขึ้นก่อน อันนู้นจะไหม้แล้ว
ดูสีแล้วสวยมากเลยอ่ะ หอมมากมันหอมแบบมัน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 
เดี๋ยวเราทอดอีกตัวหนึ่งกัน
ไม่ใช่กรอบที่ชอบมาแล้วหรือรอบสองนะครับอันนี้เป็นรอบสองนะครับ
นี่เราไปพักให้เย็นก่อนนะคะ ใส่เลย
อันนี้ทอดรอบหนึ่งมาแล้วอันนี้จะทอดรอบสอง อุ้ยอู้ my god มาอย่าเพิ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ค่ะ เอาทอดสามชิ้น มันจะเต็มกระทะ
แล้วมันทำไมมันฟูขึ้นเทมดาเลยนะ
โหอันนี้ดูดิ
มันแบบ
อุ้ยอันนี้แบบน่ากินมาก
อุ้ย โอ้น่ากินมากเลยอะมันแบบ
เห็นแล้วความฟูเลยอ่ะ
ทอดอีกรอบถึงแบบความฟูเลยอะ
ดูดิ โอ้โหอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
น่ากินมากเลยอะ
ทอดรอบสองน่ากินอ่ะดูดิ
น่า มากเลยนะครับน่ากินมาก
อันนี้กรอบแน่ๆเขาใช้หลักการเดียวกับการทอด หมูกรอบ
ใช่กับเฟรนช์ฟราย
การทำอ่าเฟรนช์ฟรายการทำ แคบหมู
ใช่แค่หมูหมูทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ
อันนี้ได้แล้วค่ะ
หมูกรอบนะครับ แต่น่าจะกรอบชัวร์เลยอันนี้ชัวร์
เด็กๆจะทำก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนเนาะ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแบบง่วงๆอยู่มันแบบ หัวไหม้เลยนะครับ
<laughs> หัวไหม้เลยอ่ะ
ถ้าแบบง่วงๆอยู่มันต้องทำข้าวให้แม่กินแบบ หัวไหม้เลยนะ
ไปเรื่อยเลย
กันเลยครับนี่
อันนี้แบบ
อันนี้
ทอด
original ก่อน
อันนี้ทอดกี่รอบคะ
น่าจะสองรอบนะ
อ่ะฝั่งนู้นสองรอบ อันนี้ทอดรอบเดียว
อืม ไม่กรอบเพราะแต่อร่อยมาก
อืม
อืม อืม เรามาลองแบบทอดรอบเดียวบ้างอุ้ยอันนี้จะกรอบ อืม มาลองกินกับน้ำจิ้มบนซอง อืม อืม กรอบ อืม
ใส่ผงชีสดิ ใส่ผงชีสยัมมี่นะคะ
เราชอบแบบแบบแบบเยอะมากกว่านะมันแบบ กรอบกว่า
อืม
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม อันนี้เป็นรสวาซาบินะคะ จืดไหมลองดูสิ บาร์บีคิวอันนี้บาร์บีคิวค่ะ ลองมาตัวนี้มั่งตัวนี้มั่งตัวนี้ทอดสองรอบสองรอบจะมีความแบบ เห็นไหมที่หนังมันจะมีความเป็น
ใหญ่กว่า
กรอบๆแต่ว่าทอดรอบเดียวเนี่ย
จะกรอบกว่า
มันจะไม่มีเป็นรูๆเนาะแป้งอะเนาะ อันนี้ก็กรอบ สองรอบกรอบกว่า
ไม่รอบเดียวกรอบกว่า
อันนี้เป็นแบบอ๋อเหรออ่ะอันนี้บาร์บีคิวค่ะ
มาไปกินนะครับ อืม อืม
รสไหนอร่อยมากที่สุดชอบรสไหนที่สุด ชอบบาร์บีคิว
เข้มข้นที่สุด
เข้มข้นชีสก็อร่อยวาซาบิก็จืดดีเนาะ เจ้านายชอบแบบทอดสองรอบหรือว่าทอดรอบเดียว
รอบเดียวอันนี้สองรอบนะ ก็ให้กรอบถ้ารอบเดียว กรอบ
อันนี้กรอบกว่าเหรอรอบเดียวกรอบกว่าเหรอคะอืม
อือฮึ
ทำง่ายไหมคะ
ง่ายมาก
ง่ายมากไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะ
ใช่ครับ มาเท มาบอกครับ